พลตำรวจโทสยาม คุณสมไทยบุญสมพบชน และประธานชมรมแม่บ้านตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัคเรเกษมพลตำรวจตรีสมควร คุณดรุณวรรณพึ่งทรัพย์พลตำรวจตรีอำนาจ คุณสิริวัลไตรพจน์พลตำรวจตรีทวัฒน์วงศ์สง่าพลตำรวจตรีชัยพัฒน์ศรีประเสริฐพลตำรวจตรีพันลบ คุณศิรัญญาแอมล่ารองพบชน และภริยาพลตำรวจตรีภัทรพล ร้อยตำรวจเอกหญิงภัทราพร สนิทวงศ์ณอยุธยา ผบกอกบชน พลตำรวจตรีอัตถพร วงศ์ศิริปรีดาผู้บัญชาการกนหนึ่งพลตำรวจตรีเกียรติกุล คุณปณิสาสนธิเนนผู้บัญชาการกนสาม รวมถึงสมาชิกชมรมแม่บ้านตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกเอกภพ ตันประยูร รองผู้บัญชาการกนหนึ่งพันตำรวจเอกธินกรสมวันดีรองผบกอกบชนพันตำรวจเอกศักยะแสงวัน รองผู้บัญชาการกนหนึ่งคุณอิสราพรแสนสิงห์รักษาการประธานแม่บ้านตำรวจนครบาลหกคุณอภาวรรณบัณฑิตประธานแม่บ้านตำรวจนครบาลแปดคุณพฤทัยบุญยจินดากตตรากรุงเทพมหานคร คุณมานัญญารัตนศรีสมบัติ คุณพระเพิ่มศรีสวัสดิ์คุณภัทรหงศรีสุข คุณสุชาติอำนาจวิภาวี คุณวีระพงษ์เกษดำพานิชคุณน้ำค้างพึ่งทอง คุณจิรัตน์ประชาเสียไทยวัฒน์คุณบัญชารัชตวุฒิมงคล และคณะกตตราเดินทางมายังแฟล ตำรวจสนนางเลิ้งร่วมกับมอบถุงยังชีพขายข้าวสารได้รับสนับสนุนจากบริษัท ซี พี ออลล่าจำกัด มหาชน มอบให้แก่ข้าราชการและครอบครัว สน.นางเลิ้ง โดยมีพันตำรวจเอกอธิบดีเสริมสุขผู้กำกับสนนางเลิ้ง พันตำรวจโทพนัสเพ็งบุญรองผกปสนนางเลิ้ง พันตำรวจโทอาทิตย์พลังนารองผู้กำกับจรสนนางเลิ้ง พันตำรวจโทปฐมพงษ์อมรชมชูพงศ์รองผู้กำกับฟอหนึ่งบกอกบชน และเจ้าหน้าที่ตำรวจสนนางเลิ้งร่วมให้การต้อนรับ พลตำรวจโทสยามเปิดเผยว่าตน และรองผบชนคณะกตตระและชมรมแม่บ้านตำรวจนครบาลมาตรวจเยี่ยมเพื่อมาขอบคุณพวกเราตำรวจนางเลิ้งรู้ว่าพวกเราเหนื่อยตรากตรำปฏิบัติติดหน้าในภารกิจถวายความปลอดภัยและดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ทางกองบัญชาการรวมกับทางกตตระเอาสิ่งของถุงยังชีพมามอบให้เพื่อขอบคุณพวกเราทุกคนเพื่อให้กำลังใจยืนยันว่าตนไม่เคยลืมพวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจ และขอให้พวกเราช่วยกันทำงานปฏิบัติหน้าที่เพื่อบชนและพี่น้องประชาชนต่อไป นอกจากนี้ทางคุณสมไทยนำคณะชมรมแม่บ้านตำรวจกตตระร่วมตรวจเยี่ยมและนำเงินพร้อมถุงยังชีพช่วยเหลือครอบครัวตำรวจบนแฟลตมีลูกป่วยนอนติดเตียงเพื่อเป็นกำลังใจให้สู้ต่อในการปฏิบัติหน้าที่